สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมออกมานั่งชมบรรยากาศตอนเช้าใช่ไหมลูก เย็นสบายฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาหลายวัน พรุ่งนี้ก็ถึงวันสำคัญของลูกแล้วนะลูกเนาะ พรุ่งนี้เราจะทำบุญบ้านนะครับ แล้วก็ทำบุญครบรอบวันเกิดน้องผ้าไหม2 ขวบ น้องผ้าไหมตื่นเต้นไหมลูก บรรยากาศเตรียมงานพรุ่งนี้นะครับ รอบบ้าน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ลุ้นอย่างเดียวคือพรุ่งนี้ไม่ให้ฝนตกนะครับ ให้อากาศสดชื่น จะได้จัดเตรียมสถานที่อย่างสบายๆ ผ้าไหมทำอะไรอะลูก นั่งเก้าอี้เหรอคะ นี่ไงจ้ะ นี่ไงเห็นไหมลูก พ่อเปียกไหมลูก พ่อเปียกหมดไหม พ่อเปียกครับ เพราะว่าพ่อนั่งให้มันเปียก ผ้าไหมไม่เปียกหรอกเนาะ ผ้าไหมคนเก่งใช่ไหมลูก จ้า
ไม่เปียกจ้า
ไม่เปียกจ้า พี่โปเปียกไหมลูก
ไม่เปียกจ้า
ไม่เปียกจ้า